สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นกันเลยนะครับ ในที่สุดวันนี้ที่รอคอย หลังชนาธิปมีชื่อเป็นตัวจริงนัดแรกในศึกเจลีก สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ โดยฟรอนตาเล่เปิดม่านต้อนรับการมาเยือนของเซเรโซโอซาก้าที่มีชินจิคากาวะลงเป็นตัวจริงเช่นกันนะครับ เกมนี้ฟรอนตาเล่เปิดเกมบุกใส่เซเรโซตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะครับ แต่เซเรโซนั้นก็โต้กลับอยู่บ้าง แต่ก็เป็นการโต้กลับที่น่ากลัวอยู่พอสมควรเลยนะครับ ทั้งสองทีมดูเหมือนจะระวังกันพอสมควร จังหวะการยิงน้อยมากๆ ครองบอลอยู่แดนกลางซะส่วนใหญ่ตลอดทั้งเกมนี้นะครับ แต่รวมๆแล้วฟรอนตาเล่ก็มีโอกาสมากกว่าเซเรโซโอซาก้าอีกนะครับ ส่วนเจชนาธิปนั้นลงเล่นได้ถึงนาทีที่เจ็ดสิบหก ก็จะถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะครับ จบเกมนี้ไปฟรอนตาเล่ทำได้ดีที่สุดเพียงเสมอเซเรโซโอซาก้าไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ วันนี้ชนาธิปนั้นมีโอกาสอยู่พอสมควรเลยนะครับ มีจังหวะจ่ายบอลสร้างสรรค์ให้เพื่อนจนเพื่อนนั้นสร้างโอกาสได้อยู่พอสมควรนะครับ ตัดบอลคู่ต่อสู้บ้าง วิ่งเพสตลอดทั้งเกม ยิงไกลอยู่มากนะครับ เกมนี้ทั้งสองทีมนั้นเน้นผลกันทั้งคู่ก็เลยทำให้เกมนี้อึดอัดอยู่พอสมควรเลยนะครับ เอาแล้วนะครับท่านผู้ชม หลังจากจบเกมเซเรโซโอซาก้าทำได้เพียงเสมอกับฟรอนตาเล่ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นั้น โดยรวมผลงานชนาธิปดีอยู่พอสมควรเลยนะครับ เอาแล้วนะครับทุกท่าน เราไปฟังคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นกัน เราไปรับชมกันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นท่านแรกเลยนะครับ คอมเมนต์ท่านแรก มันอบอุ่นหัวใจที่ชินจิคาวะปะทะชนาธิป คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับ ทานาเบะคุง โทริก็เริ่มจากแถวทันที ฉันยังเฝ้ารอรายชื่อตัวจริงของชนาธิปและเซโกะคุง คอมเมนต์นี้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงรายชื่อนะครับ คอมเมนต์คนต่อมา ในที่สุดก็มีการเปลี่ยนแปลง ฮ่าฮ่า ชนาธิปได้โปรด คอมเมนต์ต่อมาพูดถึงชนาธิปได้ลงในศึกเจลีกนัดแรกนะครับ คอมเมนต์ต่อไป โนโมริและชนาธิปลงตัวจริงเป็นครั้งแรก ยูก็อยู่ในม้านั่งสำรองด้วย ฉันอยากให้คุณทำให้ดีที่สุด คอมเมนต์นี้ตั้งความหวังกับชนาธิปนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อไป ควรมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกล้าหาญอีกครั้ง ทานาเบะจะอยู่ในรายชื่อตัวจริงทันที และผมก็ตั้งความหวังไว้สูงสำหรับชนาธิปและยามาดะเช่นกัน คอมเมนต์ของท่านต่อไปดีใจที่ชนาธิปได้ลงนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อมา สมาชิกของวันดีใจที่ชนาธิปคนโปรดลงสนาม คอมเมนต์แฟนบอลคนต่อไปเลยนะครับ ชนาธิปการป้องกันคือศูนย์ ดังนั้นแสดงความแตกต่างในการโจมตีให้ฉันเห็นด้วย คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นคนต่อไปเลยนะครับ โนโมริและยูกลับมาแล้ว ทานาเบะจะอยู่ในรายชื่อตัวจริงในไม่ช้า หลังจากที่เขากลับมาแล้ว และชนาธิปจะกลับมาเป็นครั้งแรกในอีกไม่ช้า ดังนั้นฉันตั้งหน้าตั้งตารอหลายๆอย่าง คอมเมนต์คนต่อไปนี้อยากเห็นชนาธิปลงเร็วๆนะครับ คอมเมนต์ต่อไป รีบมาเริ่มกันเลยชนาธิป คอมเมนต์แฟนบอลต่อมานะครับลุ้นชนาธิปจริงๆโนบุริกลับมาแล้ววันนี้เป็นการแข่งขันที่น่าสนใจมาก คอมเมนต์นี้พูดถึงการเล่นของชนาธิปในเกมนี้นะครับคอมเมนต์ของคนต่อมาชนาธิปเล่นได้ปกติดีแต่โดนหัวหน้าครอบครัวเปลี่ยนออก คอมเมนต์นี้ก็เหมือนกันนะครับชมการเล่นของชนาธิปคอมเมนต์ของคนต่อไปชนาธิปก็ยอดเยี่ยมเสมอ คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นต่อไปนะครับชนาธิปน่าจะเป็นตัวสำรอง คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับถ้ามารุจังจ่ายบอลได้ดีกว่านี้อีกนิดและถ้าสมิธกับชนาธิปสามารถออกห่างจากบอลได้ดีกว่านี้อีกนิด คอมเมนต์ของคนท่านนี้ชมการเล่นของชนาธิปนะครับคอมเมนต์ของคนต่อมาชนาธิปดีกว่าที่คิดและยามาดะแย่กว่าที่คิด คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นต่อไปเลยนะครับคงจะดีกว่าถ้าชนาธิปสามารถพลิกบอลกลับมาได้เหมือนคากาวะในยุคก่อนๆคอมเมนต์นี้พูดถึงการเล่นชนาธิปนะครับคอมเมนต์ของคนต่อไปท้ายที่สุดผมรู้สึกว่าชนาธิปแม่นที่สุดในสามแนวรุกในวันนี้ฉันเข้าใจเช่นกันแม้ว่าชนาธิปจะหลุดตำแหน่งบ้าง คอมเมนต์ของคนต่อไปชมชนาธิปนะครับคอมเมนต์ของคนต่อมาชนาธิปเก่งจริงๆคอมเมนต์ของคนต่อมาน่าจะพูดถึงการเล่นทั้งเกมของชนาธิปนะครับคอมเมนต์ของคนต่อไป ดูชนาธิปเล่นแล้วสนุกจริงๆคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นคนต่อมาเลยนะครับในตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นเรื่องแปลกที่จะยกคอร์สสูงโดยเล็งไปที่มาเซนยาวหรือชนาธิป คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปนะครับชนาธิปมีการเล่นที่ดีแต่ขาดความเข้มข้นสำหรับทีมที่แข่งขันเพื่อชิงแชมป์เจลีกหนึ่ง คอมเมนต์ของคนท่านนี้ชื่นชมชนาธิปคอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับชนาธิปเก่งมากๆคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นต่อไปนะครับชนาธิปดีที่สุดเท่าที่เคยเจอมา คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปนะครับท้ายที่สุดแล้วมีผู้เล่นไม่กี่คนที่บุกไปข้างหน้าและมีผู้เล่นไม่กี่คนที่สามารถแย่งบอลได้ดังนั้นฉันคิดว่าคุณควรจะใช้ชนาธิปแม้ว่าคุณจะแพ้ก็ตาม คอมเมนต์ของคนท่านนี้อยากเห็นการเล่นชนาธิปที่ดีขึ้นนะครับคอมเมนต์ของคนต่อมาวันนี้ไม่เลวเพียงแค่ต้องยิงให้มากขึ้นเซเรโซก็ยังมีเกมรุกที่แม่นยำดังนั้นผมต้องการเห็นชนาธิปเล่นได้ดี คอมเมนต์แฟนบอลของคนต่อมาเลยนะครับชนาธิปเป็นนักเตะที่ฉายแวว คอมเมนต์ท่านนี้ชมชนาธิปนะครับคอมเมนต์ของคนต่อมาทานาเบะและชนาธิปยอดเยี่ยม คอมเมนต์นี้ก็เหมือนกันนะครับชมชนาธิปคอมเมนต์ของคนต่อมาชนาธิปและสมิธต่างเป็นนักเตะที่ดี คอมเมนต์ของคนต่อไปพูดถึงฟอร์มในรวมของชนาธิปนะครับคอมเมนต์ของคนต่อไปการเสียบอลก็มีให้เห็นบ้างแต่ผมว่าชนาธิปก็ไม่ได้แย่นะหากคุณหมุนในจังหวะนี้คุณก็น่าเพิ่มโอกาสได้ คอมเมนต์แฟนบอลของคนต่อไปนะครับฉันรู้สึกเหมือนฉันมีความหวังกับระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เมื่อมีชนาธิป คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นของคนต่อไปเลยนะครับ ชนาธิปลงเล่นถึงนาทีที่ เจ็ดสิบหก ได้เปลี่ยนยูโคบายาชิเข้าร่วมเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ เรากำลังรอคุณอยู่ที่ซัปโปโรโดมในอีกสองสัปดาห์ คอมเมนต์ท่านนี้ดีใจที่ชนาธิปกลับมานะครับ คอมเมนต์ของคนต่อไป ชนาธิปประเดิมสนามนัดแรกของฤดูกาล ในที่สุดคุณก็กลับมา คอมเมนต์นี้รู้สึกดีใจที่ชนาธิปลงสนามนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อมา รู้สึกโล่งใจที่ชนาธิปได้เป็นตัวจริง เป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ โปรดรักษาสิ่งนี้ให้ได้ คอมเมนต์แฟนบอลคนต่อไปนะครับ เมื่อชนาธิปหายไปเพราะกองกลางไม่มีใครมาแทนได้ คุณไม่สามารถแบกมันไว้หน้าประตูได้ ชนาธิปและอาราตะ ยามาดะ ฉันรู้สึกว่าคุณทำได้ดี คอมเมนต์แฟนบอลต่อมาเลยนะครับ น่าเสียดายที่เราไม่ชนะ แต่ก็ยังดีได้อีก ดูสภาพของทานาเบะ ชนาธิปและยูวันนี้เป็นแมตช์ที่ดี คอมเมนต์ของคนท่านนี้ชมการเล่นของชนาธิปนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อมา สิ่งที่ดีที่สุดในวันนี้คือ ชนาธิปที่สามารถรับบอลได้ดี และเคลื่อนไหวบอลได้อย่างมีประสิทธิภาพ คอมเมนต์ของคนต่อมาว่า ทานาเบะมีความมั่นใจในแนวรับ ส่งบอลให้ดี และไม่รู้สึกว่าเร่งรีบท้ายที่สุดแล้ว ชนาธิปก็เก่งจริงๆ ฤดูกาลนี้เขาเล่นได้อย่างเข้มแข็ง ราวกับเขาได้เป็นตัวจริง คอมเมนต์ของท่านต่อไปนะครับ ชนาธิปขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด คอมเมนต์ของคนต่อมา ฉันสัมผัสได้ถึงศักยภาพในการรุกของทานาเบะ เอาเลยนะครับทุกท่าน แล้วนี่ก็จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายของแฟนบอลญี่ปุ่น หลังจากได้เห็นฟอร์มชนาธิปและฟรอนตาเล่นะครับ จบเกมเสมอเซเรโซโอซาก้าไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ แม้น่าเสียดายที่ไม่ได้สามแต้ม แต่เราก็สนุกกับเกมในวันนี้ มันเป็นการตอบสนองความรู้สึกของฟุตบอลแบบนี้ สมิธในฐานะคีย์แมน ฉากที่เกี่ยวข้องกับชนาธิปมีจำนวนมาก และทานาเบะด้วย จบไปแล้วนะครับทุกคน กับคอมเมนต์และความเห็นทั้งหมดนี้ แล้วนี้ก็จะเป็นมุมมองและความเห็นบางส่วนของแฟนบอลญี่ปุ่นนะครับ ถ้าผมผิดพลาดการใดผมก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความเห็นกันอย่างไรบ้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Star Comment และสามารถคอมเมนต์กันได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Star Comment ต่อไปด้วยนะครับ และสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกท่าน